บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
เนื่องในโอกาสที่ปีนี้พี่โต้งจะเกษียณอายุนะคะ สำหรับป้อเนี่ยอยู่กับพี่โต้งมาตั้งแต่ป้อเข้าแบงก์ สิบสอง ปีผ่านมา พี่โต้งเป็น วันดาว เป็นหัวหน้าทีม ไอ บี โอ นอกจากนี้เนี่ยพี่โต้งยังเป็น พี่แล้วก็เป็นครู ในแง่ของ Trade Finance ให้ป้อด้วยนะคะ ถ้าพี่โต้งจำได้เนี่ยตอนที่มาใหม่ๆอ่ะป้อจะเดินไปถามพี่โต้งแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่โต้ง Trade Finance เขาคืออะไร แล้วมันทำอะไร ทำยังไง พี่โต้งเอาหนังสือ ซี ดี ซี เอส มาให้ป้อเล่มหนึ่ง อ่ะคุณป้อเอาไปอ่าน แล้วหลังจากนั้นก็เอาเคสมาให้ทำ ทำเป็นเดือนๆ แล้วพี่โต้งก็ตรวจการบ้าน นะคะ กว่าเราจะผ่านช่วงตรงนั้นมาได้เนี่ย ช่วง สิบสอง ปีเนี่ย เราก็ผ่านหลายๆมรสุมมาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ migrate loan bill ไป Exim bill ที่พี่โต้งจำได้ เราไม่ได้กลับบ้านกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันดึกๆดื่นๆมาต้องหลายคืนนะคะ กับทีมงานที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ backlog ที่เราต้องอยู่ชั้นสามด้วยกันถึงตีสามตีสี่เด็กๆกลับบ้านไม่ได้ ทีม แอล จี หรือว่ามรสุม แอล จี ไฟฟ้า ซึ่งมาในทุกๆปี แล้วเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเราก็แก้ปัญหาได้หมดนะคะ แล้วก็ มีความเครียดที่ ที่ป้อส่งให้พี่โต้งมากมายในช่วง สิบสอง ปีนะคะ ก็ไม่ได้มีความเครียดอย่างเดียว ก็มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะมีฝันคริสต์มาสหรืออะไรที่เราจัดกัน หรือว่าเราไปกินข้าวกันนะคะ ก็หวังว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยจะ เป็นความทรงจำที่ดีๆให้กับพี่โต้งกลับไปนะคะ แล้วก็เนื่องจากเนื่องในวาระที่พี่โต้งเกษียณอายุอะค่ะ ก็ก็ขออวยพรให้พี่โต้ง มีความสุขมากๆในชีวิตเกษียณอายุ แล้วก็พี่โต้งเองเป็นคน active อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พี่โต้งมีเวลาไปดำน้ำเยอะๆ ผ่อนคลาย แล้วก็ให้หายเหนื่อย แล้วก็กลับมาทำประโยชน์ให้กับวงการ Trade Finance ต่อไป แล้วก็มาเยี่ยม ครอบครัวที่ ที ที บี บทบาทที่เหลือจากนี้ไปไม่ใช่วันดาว ไม่ใช่หัวหน้าทีม ไอ บี โอ แต่เรายังมีความเป็นเพื่อนเป็นพี่ ซึ่งความรู้สึกความเป็นเพื่อนเป็นพี่เนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ ก็ ใจหายนะ อยาก อยากจะบอกว่าใจหายจริงๆที่พี่โต้งเกษียณอายุ แต่ก็อีกใจหนึ่งก็แบบเออดีใจนะ เพราะว่าพี่โต้งก็ได้พักสักที วันนี้ก็เลยขอโอกาสขอบคุณพี่โต้งด้วยใน สิบสอง ปีที่ผ่านมาที่พี่โต้งทุ่มเทให้กับ ที ที บี มาตลอด ทุ่มเทให้กับทีม ไอ บี โอ แล้วก็ เต็มที่กับงานในช่วงเวลาที่ทำงานกับป้อนะคะ ก็ขอบคุณพี่โต้งมากๆด้วย
สวัสดีค่ะพี่โต้ง เมื่อพี่โต้งใกล้จะต้องไปรับอีกบทหนึ่งในชีวิตนะคะ เราก็มานึกทบทวนกันว่า เอ๊ะ เราเจอกันมากี่ปีแล้วนะนะคะ ก็ได้รู้จักกับพี่โต้งมา หก ปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาทำงานกันใกล้ชิดก็คือในช่วง สอง ปีหลังนะคะ ตลอดระยะเวลานี้พี่โต้งก็ ไม่เคยทำให้การทำงานร่วมกันไม่สนุกเลยนะคะ ก็ร่วมกันทำงานได้เป็นอย่างดี พี่โต้งดูแลทีมให้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีการทำ automation ต่างๆ มาให้สนุกสนานตื่นเต้น แล้วก็ได้เตรียมพบกับอะไรใหม่ๆ ร่วมกันอยู่ตลอดนะคะ ก็หวังว่าพี่โต้งคงมีความทรงจำดีๆ กับ เพื่อนๆร่วมงานน้องๆในทีม เก็บเอาไว้นึกถึงเมื่อยามที่พ้นออกไปจากรั้ว ที ที บี แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆในช่วงเวลาแห่งความทรงจำเหล่านี้นะคะ ท้ายนี้คือเมื่อพี่โต้งกำลังจะไปรับอีกบทหนึ่งในชีวิต น้ำก็ขออวยพรให้พี่โต้งมีความสุข แล้วก็ได้ทำอะไรอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ได้ไปร่วมงานกับทั้งสมาคมธนาคาร ได้ร่วมกันทำให้ระบบเทรดของประเทศดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้พี่โต้งสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้มีแรงไปเที่ยวเยอะๆ ได้ไปดำน้ำแล้วก็ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างที่ตั้งใจนะคะ ส่วนน้องๆทาง ไอ บี โอ ก็แวะกลับมาเยี่ยมกันบ้างนะคะ มาเจอกันเป็นระยะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงน้องๆ เดี๋ยวดูแลให้ทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ Keep in touch นะคะพี่โต้ง
สวัสดีครับพี่โต้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มผู้สูงอายุวัยเกษียณ ตามผมมาติดๆเลยนะครับ เอ่อก็ขอให้คุณใช้ชีวิตที่เหลือๆของคุณเนี่ยให้มีความสุขมากที่สุด แล้วก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพ ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง ปีหน้าผมกลับเมืองไทยเมื่อไหร่เรานัดกินข้าวกันแล้วแวะไปทักทาย เจ้านายเก่าเราดีไหม โอเค ไปก่อนนะครับโชคดีครับผม
สุขภาพดีมีสุขครับพี่โต้ง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่มีความสุขมากๆนะครับผมครับบ๊ายบายครับพี่โต้งสวัสดีครับ
ครับพี่โต้งขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็ว่างๆเราเจอกัน มีความสุขมากๆนะครับ
จุ๊บจุ๊บพ่อโต้งมีความสุขมากๆนะวัยเกษียณเสียงหัวเราะให้ดังกว่าเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
Love สุดๆเลยพี่โต้งแล้วเจอกันนะครับ
พี่โต้ง เดี๋ยวเราจะตามไปแล้วเหมือนกันนะ แล้วยังไงขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่พี่ตั้งใจไว้นะคะ บ๊ายบาย
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ เป็นตัวแทนน้องๆทุกคนนะครับพี่โต้งโชคขอพูดแทนน้องๆ ไอ บี โอ ทุกคนด้วยวาระ การเกษียณอายุงานของพี่โต้ง อยู่กับพี่โต้งมาสิบปีพี่โต้งเป็นหัวหน้าผู้ชายคนแรกของโชคเลย แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นหัวหน้าผู้ชายคนแรกของน้องๆหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกัน อยู่กับพี่โต้งมีทั้งความสุขมีทั้งความสนุกมีทั้งความรู้พี่โต้งให้อะไรมากมายกับพวกเราจริงๆพี่โต้งเป็นหัวหน้างานที่ empower ที่แท้จริง พี่โต้งให้อิสระในการทำงานในขณะเดียวกันพี่โต้งเองก็ยังคอยติดตามดูอยู่เรื่อยๆพี่โต้งบอกกับน้องๆทุกคนเสมอว่าเราไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องกันแต่เราเป็นพี่น้องกัน พี่โต้งเป็นที่ปรึกษาให้น้องๆทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องสุขภาพหรือแม้กระทั่ง เรื่องของคนที่บ้านเองก็ตามพี่โต้งก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆได้ให้คำแนะนำได้อย่างดีเสมอ ไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนอยู่ในสถานะอะไรต่อจากนี้ไปก็ขอให้พี่โต้งยังจำพวกเราไว้ว่าพวกเราคือพี่น้องกันเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเราก็ขออวยพรให้พี่โต้ง ในฐานะตัวแทนของน้องๆ ไอ บี โอ ให้พี่โต้งมีความสุขให้พี่โต้งมีความสนุกให้สุขภาพแข็งแรงมี พลังเยอะๆไปเที่ยวไปดำน้ำไปถ่ายรูปหรือไปทำงานต่อสานต่อกับโครงการของ Trade Finance ตามความตั้งใจของพี่โต้งให้สำเร็จให้ได้ขอให้พี่โต้ง โชคดีและมีความสุขกับการเกษียณแล้วกลับมาเจอน้องๆได้ทุกครั้งทุกวันเมื่อพี่โต้งอยากหัวเราะเสียงดังๆกับพวกเราพวกเราก็ยินดีต้อนรับพี่โต้งเสมอขอให้พี่โต้งนึกถึงเราได้ตลอดพวกเราจะอยู่ข้างๆพี่โต้งเสมอขอบคุณครับ
รู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉั มีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ อืม ให้รักเธอหมดใจ Oh.